สมมุติว่ามีผู้บ่าวนี่สิพามาอาบน้ำแบบนี้เขาก็จะอาบได้บ่เนาะ
เนาะ <laughs> คนบ่เคยอาบเขาก็น่าจะอาบบ่ได้เต้เนาะ
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมาพบพ่อกับพวกเฮาสี่คนเนาะมื้อนี้กะนุ่นกับอันน้องวันแล้วก็มีน้องแก้วน้องเดือนและหลานๆนุ่นก็สิมาน้ำนุ่นเนาะมื้อนี้ก็คือแบบว่าน้ำอยู่เฮือนหั่นน่ะบ่ออกเนาะบ่ออกก็เลยแบบว่าพากันมาอาบน้ำห้วยเนาะพี่น้องเพราะว่าน้ำช่วงนี้ก็เป็นน้ำใหญ่เนาะแล้วก็บ่อนใดก็จะเป็น บ่อนที่มันอยากเลิกๆหั่นนะพากันมาโดดมาอาบน้ำอยู่พี่น่ะก็เลยว่าเอาเครื่องมาซักน้ำเพราะว่าน้ำบ่ออกได้ 2-3 มื้อก็เลยว่าพากันมาซักเครื่องน้ำเนาะเพราะว่า ฝนตกหลายมื้อแล้วเฮ็ดให้อัน อุ้งน้ำบ่อนอันที่เขาเจ้าอัน ขุดแล้วก็ไปก่อโต้งหั่นน่ะเขาเจ้าก็น่าจะล้างหรือว่าแนวใดมันตันเนาะมันมีขี้ทรายขี้เหงื่อหลายหั่นน่ะแล้วก็น้ำบ่ออกหลายมื้อก็เลยว่าพากันมาอาบน้ำห้วยเอาเนาะเดี๋ยวเป็นแนวใดเฮาสิพากันไปอาบน้ำอยู่ห้วยน้ำเนาะเฮาย่างมาก็ใกล้ๆสิฮอดแล้วเดี๋ยวเฮาสิพากันไปอาบน้ำเนาะน้องวันเนาะ
นะ
น้องวันก็มีอัน
ไปเลย
เครื่องอีกเนาะโอ๊ยไป นี่หัวหน้าอาบน้ำพวกนี้นะ <laughs> มาอาบตลอดนู่นเนาะ
เนี่ย
น้ำเนาะบักใสๆน้ำใหญ่เนาะพี่น้องพุ่นคนอาบน้ำมันก็หลาย
นี่ คุณว่า
นี่เขาจะมาซักเครื่องอยู่บนนี้เนาะ แล้ววันนี้ไปซักอยู่ใส่ซักอยู่บนนี้บ่
แต่วันนี้ว่ะ
เพราะมันมีมาหินงอยเครื่องเขาแดงนะ อยู่เทิงเขาเจ้าอาบน้ำเนาะเขาจะไปซักอยู่อันเทิงเขาเจ้ากับบุแมนเนาะเขาซักอยู่กล้อง นางแก้ว เอาบ่ สิล่มได้หันสิล่มสิล่ม เอ้ยเนาะ เกี่ยมเครื่องมาซักเนาะเต็มเลย สิ้นอาบน้ำ
ซา ซาแบบซาสบู่
เอาซะ นี่ตอนนี้คือพี่น้อง เด็กน้อยนะมาอาบน้ำบักหลายจะเป็นเวลาอยากแรงหน่อยหนึ่งแล้วเนาะประมาณ4 โมงได้แล้วน้องแก้วจะไปอาบน้ำแล้วบ่ เสียวยัง นี่ นุ่นกับน้องวันซีมาซักเครื่องแบบนี้เคยมาซักบ่อยู่ห้วยน้ำนี่บนนี่นะ
มาซักตลอด
อ๋อมาซักตลอด
เวลา
เวลาน้ำบ่ออก
เวลาน้ำบ่ออกแม่นแหละ
เอ้ยก็มาตลอดถ้าน้ำบ่ออกแล้วก็เอ้ยก็มาซักอยู่บนนี่แหละ แต่ว่าคิดว่าน้องวันอยู่คูพุ่นลงมาเนี่ยน่าจะบ่มาซักอยู่บนนั้นนี่เนาะเพราะว่า ห้วยเดียวอยู่แต่ว่าเขาซักคนละจุดเนาะ
แม่น
คนละจุดคนละบอนแต่ว่าน้องเพิ่นมาซักอยู่บนนี่ก็น่าจะเจอกันอยู่เนาะมื้อหน้านี่ จุ่มเครื่องก่อน นี่ นุ่งเครื่องหลายมือเนาะพี่น้องเรา บ่ได้ซักเนาะเอาเครื่องมาแช่อยู่น้ำก็จนเหม็นหมดแล้ว <laughs> บ่ค่อยมีมังหินหลายเนาะคันว่าแม่นั่น บนจุดใต้นี่พันมีนักมังหินหลายอยู่นี่บ่ค่อยมี เครื่องซักอยู่น้ำห้วยแบบนี้อาจจะไหลแบบสบายแล้วก็
แม่นสะอาด
สะอาดน้ำบ่ได้ไหลหลายเทื่อคันว่าซักอยู่เฮือนคือแบบเฮาซักน้ำก๊อกอยู่เฮือนเนี่ยโอ้ยยุ่งยาก เพราะว่าเฮาต้องได้ไหลหลายเทื่อ
แล้วก็ แล้วแล้วยากอีก
แม่น จังซี่แหละพี่น้องคือแบบว่าเฮาไปหัวไปสวนมาคันน้ำบ่ออกเฮาก็ โลดมาอาบอยู่น้ำห้วยแบบนี้เลย ว้าอาบน้ำมาแล้ว อาบมาแล้ววะ
ว่ายังคง
ฮะ
ว่ายังคง
เนี่ยไปหัน อ๋อ สิล่มได้ระวังได้
มื้อนี้บรรยากาศดีเนาะบ่ร้อนปานใดเนาะ
แม่น ฟ้าอยากบดนิดนึง นัดกันมาอาบน้ำอยู่ห้วยบนนี้ก็ <laughs> แบบว่ารู้สึกว่าแม่นั่นน้องวันคิดว่า มันอาบอยู่ใต้พุ่นหูอันเพราะว่าเฮือนน้องวันคือแบบว่า อยู่มอๆอยู่บนใต้หั่นน่ะ ใช่ป่ะ
บ่นั้นก็อาบแต่ว่าด้นๆยังมาซักมาอาบอยู่นี่
อ๋อ อยู่บนนี้ก็เด็กน้อยอาบหลายเนาะเพราะว่ามันอันอยากเลิกหน่อยนึงมันเป็นวัง
แต่ว่าอยู่เฮือนน้องเด็กน้อยเขามาอาบอยู่นี่ตลอดเลย
อ๋อ
มันสบายน้ำใหญ่เลยอยู่พุ่นน้ำบ่ค่อยใหญ่ปานใด
สมมุติว่ามีผู้บ่าวนี่สิพามาอาบน้ำแบบนี้เขาก็จะอาบได้บ่เนาะ
เนาะ <laughs> คนบ่เคยอาบเขาก็น่าจะอาบบ่ได้เต้เนาะ
บ่แม่นคันมาเป็นผู้บ่าวบ้านอื่นเนี่ยเขาก็น่าจะอาบบ่ได้แต่ว่าคันแม่นบ้านเฮาก็คือสิลืม <laughs> เพราะว่ายามน้ำบ่ออกเฮาก็อาบอยู่นี่ตลอดหั้นนะ ว่าเครื่องนี่แบบ สกปรกอย่างแรง น้ำนี่ขุ่นขนาดเลย แม่น้องแก้วกับน้องเดือนเนาะอาบอยู่เทิงคุณล่ะ ว่าน้ำเลิกว่าสั้น แล้วก็คนนั่นไปหัวไปสวนเขาเจ้าก็มาทางนี้เลยพี่น้อง ว่าเราอาบน้ำ อยากหัวได้ ดารนา ไปหน้าก็มาเนาะ นี่ซักเครื่องแล้วเนาะเขาก็จะมาไล่เครื่องเนาะ ไล่นี่สบายเนาะไล่บาทเดียว
แม่น
น้ำเปื้อนบ่มีเลย
หมดสิแล้วแหละ
ใกล้ๆสิแล้วเนาะ นี่ สาวๆมาอาบน้ำเนาะสาวๆเดินปุ๊บปุ๋ย
ไอ้นุ่นบ่อาบน้ำนี่
อาบ นี่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง เครื่องคู่หนึ่งป้าเมื่อกี้ตอนนั้นแซ่มายกบักหนักๆเนาะเดี๋ยวนี้คือเฮาซักเครื่องแล้วเป็นเทียมห้อยแล้วนุ่นกับน้องวันซักเครื่องแล้วแล้วก็สิพากันไปอาบน้ำเนาะพี่น้อง
อาบน้ำ
เครื่องหลายปานนั้นซักแล้วอันนี้บ่ซักแล้ววะ
<laughs> อันนี้ยังคอยซักตามหลังเอา
อ๋อ โดยพี่น้องคือตอนนี้คือนุ่นกับน้องวันกับพากันซักเครื่องแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็สิพากันล้างหน้าล้างตาอาบน้ำสีแข้วเนาะแล้วก็เบิ่งเด็กน้อยเนาะ ปากหลายมาอาบน้ำพี่น้อง ประมาณนี้เลย อันนี้กับพากันสีแข้ว <laughs> เพราะว่าน้ำเย็นดีเนาะ แต่ช่วงนี้ฝนตกหลายแล้วก็น้ำอยากอัน อยากขุ่นหน่อยนึงบ่ใสหลายเนาะ แต่เย็นดีขนาดเลย บางคนอาจจะว่าเป็นอย่างคือบ่อาบน้ำมันเล็กน้อยอยู่ลุ่มเพราะว่าคำว่าสีแข้วแล้วเขาสิอาบน้ำอยู่ลุ่มหั้นนะมันนั่นอาบหลายคนก็เลยมาสีแข้วอยู่เทิงก่อนแล้วก็ สิลงไปอาบอยู่ลุ่มคือกัน ยามเด็กน้อยเนาะน้องวันเขามาอาบตลอดเลยเนาะแนวนั้นน่ะคันว่าน้ำใหญ่เนี่ยมา
แม่น เห็นแล้วคิดฮอดตอนน้อยเนาะ
เขามาอาบแบบโอ้หลายๆคนจนอาบมาซบกำซบแหล่พุ่นแหล้วจะกลับเฮือนน่ะ อาบอยู่นี่เลยบอกหรือว่าท่านจะไปอาบอยู่โรงเรียนเขาแบบนี้เลยเนาะ
อาอยู่นี่ลงไป
อืม บอกอ้ายเย็นมาก แก้วเดือนบาบแล้ว บาบแล้วนั่งเดือน ไป
อาอยู่ลุ่มว่ะ
ไปอาบอยู่นู่นก็ได้เพราะว่าถ้าอาบที่นี่ลงไปย่านนั้น ออกไป ไปไหม อาบน้ำอาบน้ำ โอ้ ยเย็นมาก นี่อันนี้น้ำแบบ เย็น
เย็นแล้วก็เลิกอีก
บ่เล่นบักไล่แก้ว บ่เล่น
พาเขาลิ้นแม่
เลิก
เอาเลย
อ้าวเดือนบ่อาบแล้ว
มา
อ๋อมึงไปอ่ะนางเดือนนี่สั่นอยู่
เพื่อนมาแม่
เด็กน้อยมาอาบหลายหลายแล้วเซา โอ้ความเย็น
ไปไปนะ
ว้า กันมีมุม อ่ะเรียกมาเลยมุมว่าเวทกะ
เออ
มีมักเบ่งได้ไหม โอ้น้ำใหญ่จะนี่คักเลย
จะอยู่บนเก่า
เล่นมักไล่บอกแก้ว
บอเล่นเยี่ยม
เป็นยัง
ไม่อยากเล่น
เมื่อยอาบแล้วเต้อาบตะกี้
น้ำความลึกไหม
เขาเล่นแม่
อันนี้เรามาเล่นน้ำทะเลกัน
ลองเข้าไปทางนี้ แห้งลึก
มาที่เด็กๆเราจะมาเล่นน้ำทะเลกัน
ลองไปทางคนเบิ่ง
เลิก
โอ้เลิกลงเออ
เดี๋ยวให้เชียร์ลอยน้ำ โอ้ย โอ้ยลักแต่แก้ว สิ้น เป็นหือ
เนี่ย
กำลังเก่งสร้างตัวเองบนตั้งหัวนะ
ไปไป ไป
อาบน้ำลอยน้ำลอยใต้ขึ้นเหนือลอยเหนือขึ้นใต้ เดี๋ยวเราจะลองลอยน้ำดู เป็นจังใดนาวบอน้องแก้ว
นั่ง
แถวนั้นเลิกเลยกด
ได้ดูที่เขาโอ้ย
ที่มันเป็น
เยี่ยมกับ พี่แก้วสองนาเนาะแก้ว สองนามาพี่แม่
มันเป็นอยู่ใส่มีแต่หลัง เตะขี้หลังแล้วเตะก้นนี่แก้วนี่
นี่มาคิดแก้ว มือ
โอ้ยเย็นดีขนาดเลย เย็นจะไรเย็นบ่นั่งเดือนนั่งดาวนั่งเดือนนั่งดาว คนสีหน้าเอา เย็นเดือนนั่งแก้ว อาบอยู่น้ำมันบ่เย็นแต่ว่าเขาลุกไปมันเย็น เนาะ
ตอนอาบคืน
แม่นโอ้ยเย็น
ว้าว
สิ้นรถ โอ้ยจิกกี้แม่นอัน จิกกี้มันบอลเขามาอาบตลอดเนาะแต่ว่า
โดดตะกี้มีคนโดดเนาะ
มีวันโดดแล้วก็มีอันไม้ เขาโดดลงมา ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่มีแล้วไม้ให้มันล่ม มีคนเบิ้งคือจะแบบ คือจะว่าเขาสนุกสนาน เขาสนุกสนานในการอาบเขาอาบจนสั้นแล้วมัน
น้ำแม่นุ่น น้ำ
หนาวแล้วหนาวก็เมื่อ
อย่าคงเปียก
อย่าเบิ่งแก้วอาบน้ำ
โอ้มือกระโดด กระโดดเลย แน่
เย็นดีแต่ว่าลุกออกไปโอ
เพื่อน
โอโน โอโน
อย่ามือ ไม่เอาหรอก
เย็นดีขนาดเลย ตอนนี้คือ สิพากันเศร้าอาบน้ำแล้วเพราะว่า เมื่อกี้เขา
หนาว
แต่เมื่อกี้เขาอาบตอนนั้นตอนเขายังไม่ใส่สบู่นะอาบโดนขนาดเลยแล้วก็เดี๋ยวนี้อาบไปอาบมาหนาวเนาะ แล้วก็ สิได้อันปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนุ่นจนจบและคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะ นุ่นและการลันลาตลอดมาเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดี สิกลับเฮือนกันเด้อบ๊ายบาย